Test สามสี่ห้า มาตรงกลางนะครับ อ่ะถ้าไม่หยอกแยกให้ห้าทุ่มถ้าหยอกแยกเอาสี่ทุ่มฉายเลย โล test โลสามสี่ห้า เอาให้เหมือนเต็มเหมือนบ้านบึงอย่างเงี้ยโอเคบ้านเฉนียง แถวบ้านอะไรเนี่ย บ้านตะแบกยายอย่างเงี้ยโอเคเลย โล test สาวๆแล้วหน้าพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง <laughs> หนาวเด้ออย่างเงี้ยเด้อโล test สามสี่ห้าโล test อ่ะ โล test เดี๋ยว test สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนตาแบนที่รักและเคารพทุกท่าน สวัสดีแมววองปูนกลุ่มกบเคลียด้วย คือเจอแซมสายคูไฮทุกคน คือเจอไปทางกมลกมลอย่างเดียว ดีใจกับคุณพ่อกิติพงศ์ครับคุณแม่เสมียน ที่ได้เห็นชายผ้าเหลืองของลูกในวันนี้แล้ว นาคเอิร์ธ หรือนาคธนากร วันนี้เป็นนาคพรุ่งนี้เป็นพระ อีกวันหนึ่งบรรลุเลยบอกหวยได้เลย มาลงมาข้างล่างทุกคนเลย เร็วเร็วข้างหลังยืนทำอะไรอยู่ เฮ้ยอย่าอายนะ เอาเลยคุณแม่เร็วๆหน่อย ขยับแค่ขยับขาก่อน มาวอร์มไว้วอร์มไว้ใครสวยที่สุดมาตรงกลางเลย เร็วๆวอร์มก่อนวอร์มก่อน ขอบคุณเจ้าภาพวันนี้อีกครั้งขอบคุณพ่อพ่อกิติพงศ์ครับกิติพงศ์คุณแม่เสมียนด้วย คนสวยข้างบนว่าไง นี่สองคนนี้แหละ เห็นเข้าป่ากล้วยเลยทั้งคู่ <laughs> อีน้องทาแป้งขาวจั่วเลย แป้งยี่ห้ออะไร เอ้ย